สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคน มื้อนี้ wichian บ่าวอีสาน channel มาพ้อกันครับมื้อนี้ รับจ๊อบพิเศษครับ
สวัสดีครับพี่น้องรับจ๊อบมาเนี่ย
เอาบ่าวแซมให้หยังคือง่วงง่วงแต่เด็กแท้เด้อนี่
ก็กว่าแต่ตี 4เลยเด้อ
แค่หยังก่อนเด้
ฮะ
กวากดิน
มาลักคุณ
คือหน้ามุมเมาแท้เด้อนี่
มาแต่เดือกคนน่ะมารับจ๊อบพี่น้อง
ได้ยักบาทแล้วก็บ่
2 ถุงบาทพี่น้องโอ้ได้จักถุงเนี่ยมานั่งมึงด้วย
พี่น้อง
2 4 6 8 10โอ้ได้ละ 10 บาทเนี่ย
รับจ๊อบ 2 ถุงบาทว่าซั่นกวากดินพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมา
นี่แหละ วันหยุดก็บ่ได้หยุดดอกเพื่อลูกเพื่อเมียก็เฮ็ดไปนั่นแหละบ่าวแซมมา
หาเงินเนี่ย ภาษาเมียยังมาหักอยู่
วางลงไป โอ้ย
พี่น้องเฮา
เมียเห็นคลิปนี้เมียสิบ่ฮักดมดากบ่เนาะแบบเนาะ
จ้า ไปอยู่น้ำเขา หาปากถุงหาเงินให้เมียพี่น้องเอ้ย
อดสาวซะก่อนพี่น้องเบิ่งพี่น้อง700 ถุง นี่เขากอกไปแล้ว เมื่อวานนี่เด้อพี่น้อง เลิกบ่าย 3เขางาน6 โมง เขาได้350 บาท300เชคเกิล เป็นเงินไทยก็โอ้2,000 กว่าหมดแล้วพี่น้อง
มาแซมบ่หลายดอกเหมือนบ้าแซมเสียวจัก1,000ก็พอ
โพดโพ่หมึกโม่หมึกแตง
1,000ก็500เงิน
มันได้หลายก็เห็นงานรายวันอีกดิพี่น้อง งานกอกดินกอกฝุ่น เออซ้ำนั่นแหละ เอาบ่าวแซมได้เท่าไรแล้วบ่าวแซม
รับให้นะ
ป้าบ่าวแซมได้300แล้วพี่น้อง บ่าวแซม
พี่น้องมาพี่น้อง
คือให้แท้กอกดินบางยาพี่น้อง
รับจับพี่น้องวันเสาร์
อุ้ยนี่แหละไอ้
เนี่ยโอ้คงเรียบไปมา
มือยมทูตพี่น้องมือยมทูต มือฉีกทูต
โอ้สีโทษ พูดนะพี่น้อง
รับเหมาพี่น้องกอกดินมือนี่ พบกับบ่าวไส้พุ่มคือเก่าครับ เฮ็ดรายวันขน
คนว่าไปขวาอยู่คนน่ะ
นี่ฝ่ายขวาครับพี่น้อง
ไปก่อน
สู้อยู่บ่ฝ่าย
ถูกครับ
ได้เสียกาว่าเสียวเท่าไรมื้อนี่
กะว่าเสียว25 บาทกับพ่อแล้วครับ
เมาหนึ่ง เมาหนึ่งบ่
เมาหนึงนี่แหละ
โอ้
หูหนึ่ง
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับผม
แก้วหูหนึ่งก็พอแล้วเต้
เมาหนึ่งมื้อนี้รับจ๊อบวันหยุด
บ่ได้เป็นคนขี้เหล้าขี้ยาปานนั้นเด้กันบ่จำเป็น
พบกับสอโจดโต้งครับผม
เสียใจว่ะ
เหตุงานรายวันครับมื้อนี้เขาบังคับ
พบกับสสคนใหม่ว่ะ
เขาล่องเขาล่องใส่เขาล่องเขาเนี่ยดิ
บอกคนใช้รถไว้ก่อน เพราะมีคนเลี้ยงได้นะ พ่อใหญ่นับแม่พ่อใหญ่เจ้าคือหมุนปุ๋ยคือหมาหยำเนี่ย
บอก
นับถือว่าเห็นแถวเท่าใด
ไล่แถวละ15 15ข่อย
เอาไปแม่น่ะของผมน่ะหาก้อนน่ะเอาไปแม่
เออ หาก้อนนะแม่พ่อใหญ่ดีตัวได้ฟรีหาก้อน
คู่ละครัว
โลโลครับแบบรถไถผมมันไม่งั้น
เอาเด้อจ้ะ
หลวงพูดแล้วบ่
พ่อใหญ่เอาแล้ว
ทันแล้วบ่ทันแล้ว
เออ
บ่ทันแล้ว
พ่อใหญ่คือได้ฟรีใช่ปะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
กองยมเฮ็ดไว้เศษตั้ง80ก้อนมันต้องอยู่ใส่กองยมอยู่นี่
เขาจะว่าเขารักของหมูติดหน้าดินมันแห้งๆ
พี่น้อง ได้100แล้ว
คือจังมัน
มันรู้ได้ร้อยติรู้เดี๋ยวนี้
แถวละ10
ของพ่อใหญ่คือบ่
มันจะมือมันนะ
พี่น้องมาแซ่บนะ
จากนับถือบ่ถือมุนไว้ปุ้ยบาดนี่ กวางไว้
มีแผนกนับที่จ้างเบียร์
เศร้าบ่นับให้เด้อ
เอาเจ้ากินบ่เบียร์น่ะนะ
บ่ซื้อกินเอา
มารุ่นเพิ่นนี่ครับเนี่ยได้สิ200
ปาดปล่อยไฟขึ้นได้หลายแท้
200มารุ่นเพิ่นประมาณชั่วโมงหนึงนะครับ
มารุ่นผู้ใด
มารุ่นพวกเจ้าแล้ว
ขายหั่น มาแต่ก่อนหมู่พุ่นปล่อยไฟ
มาแต่ก่อนหมู่นั่นเอง พวกเจ้ามาแต่ตี 5ผมเอาผมมา6 โมงนะ
เอาพ่อใหญ่เจ้าเครียดหมู่นุยปุ้ย
กับการเลี้ยงบ้างพื้นบ้างพื้นไม่เดียวเนี่ย
เอาก็ว่างไปทำแม่ว่างแถวเดียว
คนละลงมัน ยากตอนเพื่อนกันนี่แหละ
ข้างล่างมันพื้นมัน
พักยกครับพักยกช่วงนี้ บ่าว wichian อีสาน channel ไปแล้วเอาไว้บ่าวแซมได้เท่าไหร่แล้วบ่าวแซมมื้อนี่
300
อุ้ยคือได้หลายเท่า พญายมได้เท่าไหร่แล้ว800
300ครับ
บู
ค่าใหญ่นี่คือ
เมืองบ่าวแซมเฮาแค่ได้พี่น้องเขาเบิ่งดู เสียบเข้าไป กดมา นี่
อุ้ยน้องเอ้ย
นั่นนั่นเอาปัดตอกไปแทกจังหน่อยโอเคพอ
มาทีหลังมันได้300ก้อนแล้ววะ
นั่นนั่นนี่สองแถวก็ได้แล้ว20ปาดเบิ่งพี่น้องรับจอบกอกดินเงินสดพี่น้องวันเสาร์โยมซาบัต บาไฟได้เท่าไหร่แล้วเบ้าไฟ
300ครับ
บุ้ยสุดยอดครับพี่น้อง
ก็ไปซื้อแล้ว
300ก็ได้เงิน
บ่ทันฮอดอยู่
2 ถุงบาทพี่น้อง ผู้ใดมาอิสราเอลผู้ใดบ่ได้มากวากดินคือว่าเสียใจหลายพี่น้อง มาบ่ฮอดอิสราเอลเด้อผู้ใดบ่มาบ่ฮอดจุดนี้ แม่น ผู้ใดเคยเห็นงานลำบากมือละ140มาเบิ่งทั้งพี่ เอา3 ชั่วโมงเท่านั้นนี่140 บาท
ชั่วโมงเดียวแล้ว
อยู่ดีบ่ว่าดีเฮ็ดงานอยู่บ้านขั้นต่ำมื้อละ300มาเอา140
<laughs> หากินง่ายพี่น้องอันนี้กินไล่วันดอกนี่
จังหวะพ่อใหญ่
บ่าวชัยภูมิเฮา
อยู่บ้านค่าแรงขั้นต่ำ300มาเอาค่าแรงขั้นต่ำอยู่นี่ร้อย
เพราะไงผมกลับเข้ามาทางเก่าด้วยบัตรเนี่ย
โอ้ยอยู่แต่ก็อยู่แต่จะขี้ข้อพอยังอยู่
แน่ มันไม่มีหมองเข่านะ
นับไปแล้วคะแนน
โอ้ยปวดเอว
บอกว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเขาคนเราบ้างล่ะซื้อไว้แค่นั้นล่ะกันซื้อบ่ได้ เงินดิ
ไป บ่มีหมองว่างแล้ว
รอบหน้า
พี่น้อง2 ถุงบาท2 ถุงบาท มารับจอบวันเสาร์น้ำกัน อิสราเอล นี่ก็บลใบเฮา คนอุดรคือกัน อยู่นี่มีแต่คนอุดรอ้อยต้อยเด้พี่น้องหลายกระดอ บ่เป็นหยังอ้ายเก่งกระดอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแทงเลี้ยงลมโอ้ยนี่ก็ได้
น้ำนี่เหรอ
โอ้เหี่ยหมดแล้ว ถ่ายอยู่หันผมหยุดว่า400แล้วบ่หยุด
โอ้ก็ได้250นะ
เนี่ย
เนี่ยว่าทันนับอยู่นับอยู่
เออนั่นแหละสไตล์มันน่ะจักได้ตัวใดแล้วจักได้ตัวใดแล้วสไตล์มันน่ะ
เขาใกล้ยังอยู่เลย
ตัวหมูซื้อดิเดี๋ยวนี้ ธรรมศาสตร์ได้800แล้ว
นับก็
คนที่นั่นเก่งใช่ปะ นี่เขาค่าขยายนี่
เอาใจง่ายดิเฮ้ย
พี่น้อง เขามาหากินน้ำบาวแซมกันนะปะ
เออนี่เขาเนี่ย
หน้าตาข่อยอยู่ทางไหนบ้าน
หิวน้ำไปหากินน้ำไม่ได้ไหวเอ้ย
นี่ก็50
ห่วยมาเบิ่นบาวแซมยังเนี่ย ของขายของแขนใช่ไหมโคกเนี่ย
อาศัยกินเบียร์น้ำบาวแซมแล้วผู้ใดได้หลาย
เจ้ากินอะไรก็ใส่ขนาดตั้งใจยูทูบเนาะ
อายุสูบหารอบหกรอบเลย ผมก็ได้400หนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ทันหมู่ดอกค่าแต่ทาย YouTube อยู่เดี๋ยวนี้
ปัดโต
กราบสวัสดีพี่น้องปกไปทุกคนทุกคนเนาะ
โอ้เอา150พอละไปแล้วพอแล้วไปหากินน้ำหมู
ไม่ เดี๋ยวจะกินเบียร์ดอกป๋องหนึ่ง
ไปฟังเดียวท่านบ่
ครับผม เดี๋ยวจังน้อยผมจะให้เบิ่งอีกดอกพี่น้องบ่ทันหมู่แล้วตอนนี้เขาไปไกลแล้วโอ้ตาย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  แม่งได้บ่าวแซม ได้เท่าใดเดี๋ยวนี้
โอ้บางทีพี่น้องสองคนนะ
งานเบิดนี่บ่สองคนคืออีกหลายครับเนี่ย
สองคนยังว่าเพื่อน สองข่อยน่ะสองเจ้า ได้หลายบ่ จังซี่
บอก800-400หาใส่ได้พี่น้อง
ถ้าเพิ่นบ่ห้ามนี่เบิดเลยพี่น้องเนี่ย
<laughs> เกี่ยงแซะกวางดินท่วมหัวพี่น้องเอ้ย เอาขวางเก็บเอาขวางเอาแก้วกาแฟออกมา
กาแฟก่อนพอแล้วหาน้ำเย็นเย็น นี่ได้ไงจะเกี่ยงแซ่
เอาขวดโคกกันน้ำกัน พี่น้องมาเหมากวางดิน สองถุงบาทพี่น้องเอ้ย มา ขี่ยานเมื่อแม่นี่
ไปมาแซมเข้าบ้านแล้ว นี่ยังวะ
โทรศัพท์กูเฮียใช่ปะ
ไม่เข้าใจ
กูทายอยู่มือทำแม่ <laughs> ประสาทลั่น
นี่เขาอายุพัฒนาอยู่นะ ประสาทเนี่ยเจ๊
<laughs>